กาติมะ เอ๊ะมาทำอะไรนี่มึงอะเนี่ย กูมายอบขอบกับบังลอเซนอยู่เทเนียซึ่งแกพามาเที่ยวอีเบลอเออ อยู่ฮะลาไว้เนื้ออีเบลอนี่มึงมึงลงมามึงไม่โลมั่งว่าเทนีเทใน แล้วมึงโลแห้งไม้ว่าเทนีมึงมาแล้วมึงมาดมดมลำลำใช่ไหมเออเดี๋ยวกูพาไปเล่ว่าทีนี้มึงต้องไปเที่ยวไหนมั่งมึงตามกูมาตาอีกาติมะมาแต่เออมามากูมา <laughs>
ที่นี่นะพวกเธอเขาเรียกว่าบ้านราไวเหนืออยู่ที่อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลพื้นที่ที่นี่เธอเธอเร่แต่อืมมันเป็นชายหาดแต่ส่วนใหญ่ความยาวประมาณสักสามโลครึ่งได้เธออยู่ภายในเขตอุทยานหมู่เกาะเพตรา นี่แหละพวกเธอแล่แต่อืมเทนี่มีครบนะคะทั้งทะเลปูห้อยปูปลากะหลักกะลุยเออจึงอียันอีบอกว่านอกจากทรัพยากรธรรมชาติเต็มสมบูรณ์เลยแต่พราวเต็มใส่มอดเธอกี่เลยแต่ คนก็งามปรับปรับแปดสิบปีแล้วนะคะอืมคนก็น่ารักที่นี่นำจิตนำใจงามมาถึงเทนีก็ต้อนรับกับพราวน้ำหอมก่อนแต่ว่าฉันมาแช่ว่างอีลักเบลออยู่ไม่ได้กินที่เธอกินแลแต่นี่ ลงเรือไปนี่ก็ไม่ทันเขาลาวเธอนี่ลงเรือไปแลกเกาะนี่เกาะกลวยนะคะ เห็นก็ว่าที่นี่งามมากมันถึงกับเกาะส่วนตัวเลยก็ไปปักแคมป์ปักไล่กันได้เนี่ยเธอเลยแต่ไปวีดวิวกันทริปเขาซ่องวันหนึ่งคืนเธอไปนอนไปปักแคมป์ไปอะไรก็ได้เธอตั้งกอกลวยกอหมูนะสามวันสองคืนก็มีนะคะ เนี่ยคราวบังรอเส้นอยู่เห็นหวัง กูท้ายไว้เลียลอกฉันเวลาวายเอาหลอดเปิดบัตรทุนมาหลับนึกว่าเบ้นที่ไหนได้แกผ้าข้าวเทผักและเธอเทผักที่นี่คือบ้านสวนครูนี่โฮมสเตย์เลยแต่แกออกมาต้อนรับฉันเองเลยนะทีนี้เขามีโครงการศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีไม้โคกน่องหน้าโมเดล
นอกจากว่าแขกที่มาพักแล้วก็จะมีโครงการโคกหนองนาโมเดลโดยการเข้าร่วมของกรมพัฒนาชุมชนโครงการพัฒนาชุมชนเนี่ย
อืม
มีปลา มีผัก อ่าก็ปลูกทุกอย่างที่ว่าที่ว่ากินน่ะ
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็พาไปแจกแจกเสร็จแล้ว เหลือก็ขาย
อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำของลูกค้าใช่ไหมฮะไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องแล้วนะคะ
ปลา
เนี่ยข้าวที่ผักแล้วเธอเลยแต่นอนเป็นปางไส้ยาแต่บางคนฉัน แต่เฮ้ยเหนื่อยจังบ่ดับเป้าดับแปดข้าวที่ผักแล้วไวไปหาอะไรกินกันจะคิดไปมาทีนี้ฉันบอกเลยกะทิมะครอบวงจรเนี่ยขึ้นเปิดประทุนต่อไปลาวปีเอวมาหลับไปหาของกินแล้วเธอแลอาหารพื้นถิ่นที่นี่ก็ตอนหลับด้วยเนี่ยปลาจองมองถอดจุ่มกับน้ำจุ่มซีฟู้ดแม่เอ้ยแม่มันเปรี้ยวน้ำส้มมันได้แรงจังอืมกินพลือแต่รูดจังอย่างแดงเว้งเลยเธอเลยแต่เนี้ย
น้ำจุ่มร้อย จะได้กินฝีมือ
เนี่ยคืออาหารพื้นถิ่นที่นี่อืมก็ตอนหลับเหนื่อยสดน้ำบูดข้าวบูดข้าวนี่ซ้ายเถอะซ้ายหรือว่าซาลายจุ่มกับน้ำชุบอะนะเออนี่ก็บริการครบหมดแล้วอยู่ในทริปนี้เพจนะเธอ คือมาถึงพี่แอลก็บอกว่าให้ฉันได้ไปแล่ได้ฝึกอาชีพเพื่อต่อไปมาอยู่กับบังรอเซนเทนีเธอพาไปแล่ทำกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านนะนี่ก็เรียกเสเวียนหม้อเธอทำกับทางจากนะการจากเขาเอามาเล่านี่ก็ทำเป็นชาลอมมีมากมายและเธอมากอะเธอได้ซื้อเป็นของฝากไปฝากคนที่บ้านนี่หมายกวาดการจากนี่ฉันเคไว้ฉันนี่หอบไปแล้ว <laughs> นี่เธอแหละน่ารักไหมหมดน้อยนะไม่รู้หมดน้อยว่าพึ่งนะก็เรียกแต่ว่าทำจากเปล่าดีแก๊งและกลุ่มแม่บ้านที่นี่นี่ดักกี้เป็ดน้อยทำจากลูกอะไรโจ้แหละเธอถ้าเธอมาเธอก็ไปถามเขาเองแหละกันนี่ของร้อยอยู่ที่นี่แหละคือเขาจะพาเธอไปตามเหมือนกับเราวอล์กแรลลี่ปะนั่นแหละเธอแลเขาทำตามจุดต่างๆคู่รักมัดใจว่าปะนั่นแหละตั้งเชอก็ได้วีดวิวเนี่ยเพื่อมาซ่องคนไงเธอ อืมกินร้อยอันนี้ข้าวเกรียบปูเธอเพราะถ้าเธอกินมันจะออกรสเนื้อปูเลยนะ <laughs> อันนี้แหละเธอซดดิกดิกฉันบอกให้อย่างอื่นฉันชิมอันคำอันคำอันนี้ฉันชิมเกือบมดกบเป็นเนื้อปูสดๆชาวประมงพื้นบ้านท้องถิ่นที่เนี่ยเขาออกเองถึงนะจุ่มกับน้ำจุ่ม นี่กามมันเถอะแหละ ซึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเป็นปลาส้มนะเธอปลาส้มซึ่งทำแบบประมาณว่าซูชิญี่ปุ่นและพนันแหละกินกับเหนียวปลาเค็มกรอบกรอบเขาเรียกพนันแหละ <laughs> แต่กรอบจริงแหละเธอได้สื่อรอบบานนะก็ขี่เป็นเส้นเรียบร้อยแล้ว เอ๊เธอไปข้าวทานต่างใดแลเขาทำนู่นทำนี่ถึงกินเอมที่นี่ปันเพลือยากที่ฉันอึดอัดพุงฉันได้ได้ได้ย่อยได้เบิร์นออกสักนิดเด้เดินมาสักนิดเขาพามาแลกกลุ่มแม่บ้านทะเลดำเต้นกันเถอะเออเขาเต้นกันสมัครสมานสมัครคีซึ่งเราไปรวมเราเป็นแขกนอกเมืองแต่เราไปรวมจอยเขาได้คือจุดนี้นอกจากเธอมาเต้นแหละสำคัญคือมันเป็นจุดที่เธอจะชม พระอาทิตย์ตกข้าวลงไปที่ว่างกอก็ดีนั่นแหละเธอบรรยากาศที่นี่เธอแล่จ้ะอยู่รวมกับพี่น้องไทยมุสลิมแล้วอยู่กันแบบมีความสุขก็ใจดีมากมายเลยเหมือนอยู่บ้านเองเลยเธอเอ้ยยาโคตรแฮปปี้ประทับใจมากเลยหาดลาไว้เนื้อเนี่ยค่ะ